สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมบิวเพชรยนต์นะครับ วันนี้พามาดูรถรุ่นท็อปๆอีกหนึ่งคันนะครับ อยู่กับแบรนด์หลักนะฮะเป็นแบรนด์ที่ ขายดีเป็นอันดับต้นๆเหมือนกันนะครับ สูสีกันนะฮะระหว่าง Honda กับ Toyota นะครับ สูสีกันเลยนะฮะแต่วันนี้นะครับ ผมเปลี่ยนแนวบ้าง ปกติจะเจอผมกับ Toyota เยอะนะฮะวันนี้พามาดู Honda บ้างนะครับ Honda นะฮะคันนี้เป็น Honda City นะครับ ปี 2015จด2016 นะครับ เป็นรถ 1.5 SV นะครับ ก็เป็นรถตัวท็อปๆอีก 1 ตัวนะที่อยากจะให้ชมเลยนะครับ คันนี้ก็ราคาดีนะครับ ราคาดี ราคาไม่ตกด้วยนะฮะสำหรับ City 1.5 SV คันนี้ ปี 15.16 นะครับ คันนี้ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าไมล์น้อยนะครับ ไมล์น้อย คันนี้ไมล์ประมาณ 60,000 นะครับ แล้วก็เป็นรถตัวท็อปๆออปชั่นภายในตัวรถเนี่ยจัดเต็ม รถสวยเพลงเพราะนะครับ คันนี้เดี๋ยวไปชมเลยนะฮะ ไม่อยากเกริ่นนำนานนะครับ พาไปชมเลยนะฮะ ด้านหน้านะครับสำหรับด้านหน้าของ City คันนี้นะครับ ไฟหน้าเป็น Multi Reflector Halogen นะครับ โคมใสนะฮะ ไม่มีรอย แตกลายงานอะไรทั้งสิ้นนะครับ ก็งดงามดีนะฮะสำหรับตัวนี้นะครับ เป็นสีบรอนซ์เงินกระจังหน้านะครับ เป็นโครเมียมนะครับ เส้นโตๆแบบนี้นะครับ โลโก้ Honda นะฮะ ตัว H เส้นเบ้อเร่อเลยนะครับสำหรับ City คันนี้นะครับ รูปโฉมสวยงามและที่สำคัญนะครับ ทะเบียนสวยนะครับ นี่ดูทะเบียนนะฮะ 9967 ได้เลขทะเบียนนี้ไปเลยนะครับ ทะเบียนสวยด้วยนะครับ ในกันชนนะฮะก็มีไฟตัดหมอกติดมาให้ทั้ง 2 ด้านนะครับ สวยๆ งามๆแบบนี้เลยนะฮะสำหรับด้านหน้า รูปโฉมเขา City นะครับ ขึ้นชื่ออยู่แล้วนะฮะรถแบรนด์ Honda นะครับ โฉมมันจะล้ำสมัยอยู่แล้วนะครับอ่ะไปดูในส่วนต่อไปนะครับ ไปดูในส่วนต่อไป ล้อนะครับล้อแม็กแล้วก็ยาง นะฮะล้อแม็กนะครับเดิมๆจากโรงงานนะครับ เป็นล้อแม็กปัดเงารมดำนะครับแม็กตัวนี้นะฮะเป็นแม็กขอบ 16 นะครับแม็กอลลอยปัดเงาจากโรงงานเลยนะครับ สภาพแม็กสวยดีนะครับ สวยเดิมนะครับ แทบจะไม่มีร่องรอยการขูดมาเลยนะฮะรถมือ 2 บางคันที่ผมรีวิวนะฮะพี่ๆก็จะเห็นการมีร่องรอยของรอยขูดของแม็กบ้างนะครับคันนี้แทบจะไม่มีให้เห็น มีตรงนี้นิดเดียวนะครับรอยแม็กตรงนี้นิดเดียว สวยงามเลยนะฮะสำหรับตัวยางนะครับ รหัสยางก็เป็น 185/55R16 นะครับ เป็นยางกูดเยียนะครับ ปี 21 นะฮะก็ได้เป็นยางใหม่ๆไปด้วยนะครับ นี่เลย ดอกยางร่องยางยังเหลือกันลึกๆอยู่นะฮะตรงนี้ผมไม่อยากไปจับเดี๋ยวมือมันจะเปื้อนนะครับ อ่ะโอเคนะฮะก็สวยๆนะครับเบ้าโช้คซุ้มล้อ นะครับเดิมๆรถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือจมน้ำมาอย่างแน่นอนนะครับตรงนี้ขอให้ไว้ใจกันได้เลยนะครับ ไม่ไว้ใจผมก็ไว้ใจบริษัทเพชรยนต์นะครับบริษัทเพชรยนต์เราตั้งอยู่ที่ กรุงเทพมีนบุรีนะฮะซอยเสรีไทย68แยก1นะครับบริษัทแบบใหญ่โตมโหฬารแบบนี้อยู่แล้วนะครับโครงสร้างแบบขนาดนี้นะครับไม่หนีไปไหนแน่นอนนะครับรถทุกคันนะฮะที่บริษัทนำเข้ามาขายนะครับเป็นรถคัดเกรด A นะฮะไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนนะครับตรงนี้รับประกันได้เลยนะครับพี่ๆท่านไหนที่สนใจเข้ามาดูรถเองก็ได้นะครับสำหรับคันนี้ Honda City 1.5 SV นะครับราคาอยู่ที่ 419,000 บาท นะครับคันนี้ผ่อนอยู่งวดละประมาณ 8,000 นะฮะ มาชมต่อด้านท้ายนะครับดีไซน์นะฮะโฉบเฉี่ยวแน่นอนนะครับสำหรับ City สวยงามนะครับด้านท้ายนะฮะรายละเอียดของตัวรถคันนี้ก็สวยงามเช่นเดียวกันนะครับไฟท้ายไม่มีรอยแตกรายงานอะไรนะครับโลโก้ติดอยู่ครบถ้วนนะฮะ ไม่มีบุบสลายคิ้วฝากระโปรงโครเมียม ไฟทับทิมในกันชนนะครับ เรียบร้อยดีนะครับ เซ็นเซอร์ถอยอีก2จุดนะครับด้านท้ายตรงนี้เลย สวยงามสวยงามหมดเลยนะครับไปดูต่อนะเดี๋ยวผมขออนุญาต เปิดฝากระโปรงท้ายให้ชมนะฮะในส่วนของภายใน ที่เก็บของนะฮะด้านหลังนะครับกุญแจรีโมทนะครับกุญแจรีโมทกดเปิดได้จากด้านหลังได้เลย ไปชมต่อนะครับห้องเก็บของด้านหลังนะครับกว้างขวางนะครับสำหรับ City นะก็กว้างขวางดีนะครับถ้าจะเทียบ ถ้ามองด้วยตาเปล่าผมว่าไม่แตกต่างจาก Civic เท่าไหร่เลยนะครับไม่แตกต่างเลยก็กว้างขวางดีนะครับตรงนี้นะฮะเบาะหลังเบาะคนนั่งด้านหลังพับได้นะครับเพื่อจะให้ดึงของเก็บของจากด้านหลังก็ได้นะครับเบาะหลังพับได้สำหรับตรงนี้นะครับเอื้อมมือมาเก็บมาหยิบของอะไรอย่างนี้นะฮะ ก็ว่าไปนะฮะสำหรับขนของได้ดีนะฮะพับหลังไว้ของยาวๆอะไรอย่างนี้นะครับไปดูด้านโครงสร้างด้านท้ายกันบ้าง คือมือแม่แรงยางอะไหล่มีอยู่ครบถ้วนนะครับตรงนี้ สวยงามนะฮะรอยซีลเม็ดอาร์คนะครับ แบบนี้เลยนะครับทั้งสองด้าน จริงๆมันจะต้องดูตรงนี้อีกนะครับแต่มันเปิดยากนะครับนี่ นะรถเดิมๆนะครับ ไม่ได้มีรอยทำรอยอะไรมา สวยๆเลย นะครับตรงนี้ ด้านหลังก็เคลียร์ไปหนึ่งทางนะครับ ก็ ตอบโจทย์นะครับผมมองว่าคันนี้ที่ผมมารีวิวปกติผมไม่ค่อยรีวิว Honda เท่าไหร่นะครับไม่ใช่ว่า ผมถนัดโตโยต้าเนาะพูดตรงๆนะครับ แต่ Honda เนี่ยคันนี้มันสวยจริงๆนะครับ แล้วก็เป็นรถ top ออปชั่นภายในเนี่ยค่อนข้างจะจัดหนักจัดเต็มให้เลยนะครับ แล้วก็เพลงเพราะด้วยที่สำคัญนะครับ เครื่องเสียงเนี่ยเครื่องเสียงเดิมๆของ Honda เขาอยู่แล้วนะฮะ เพราะเลยคันนี้ลำโพง8ตัวนะฮะเพราะเลยนะครับ แต่ผมขออนุญาตไม่เปิดให้ฟังดีกว่านะครับ เพราะว่ากลัวจะโดนลิขสิทธิ์นะครับ ก็ขออภัยด้วยนะ แต่เพลงเพราะจริงอยากก็มาฟังนั่งฟังเพลงได้ที่ร้านได้เลยนะฮะไฟเบรกตรงที่3นะครับไล่ฝ้ามีอยู่ครบถ้วนนะครับ ไปดูกันต่อในส่วนของภายในตัวรถดีกว่านะครับ มือเปิดโครเมียมนะครับ มือเปิดเป็น Smart Entry นะครับกุญแจ Smart Keyless แบบนี้นะครับ ไม่มีดอกไขนะฮะกุญแจ Smart Keyless นะครับ กระจกมองข้างนะฮะปรับและพับไฟฟ้านะครับ ไฟเลี้ยว LED ติดมาให้เรียบร้อย สวยงามกระจกเดิมแท้ทุกบานนะครับกันสาดติดมาให้นะฮะอ่ะประมาณนี้นะครับสำหรับในส่วนของภายในนะครับ ไปชม ภายในตัวรถนะครับ สวยเดิมนะฮะสวยเดิมเดี๋ยวเริ่มที่แผงประตูกันก่อนนะครับ ก่อนจะไปภายในตัวรถนะฮะแผงประตูนะครับ เป็นสีดำนะครับ เป็นสีดำตรงนี้เป็นหนังนะฮะหุ้มหนังนะฮะแล้วก็ วัสดุหลังนะครับ เป็นพลาสติกขึ้นรูปนะครับ มือเปิดโครเมียมนะฮะ กระจกปรับขึ้นลงไฟฟ้าระบบ central lock นะครับ กระจกมองข้างนะครับ ปรับและพับไฟฟ้าจากตรงนี้ได้เลย นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตขึ้นไปบนรถ นะครับ เบาะหนังเดิมนะครับ เบาะหนังเดิมเลยนะครับ เป็นเบาะหนังสีดำนะครับ เบาะหนังสีดำเงาๆแบบนี้นะครับ ตรงนี้เบาะหนังสวยสะอาดนะครับ ไม่มีรอยฉีกขาดอะไรทั้งสิ้นนะฮะ เดี๋ยวขออนุญาตสตาร์ทรถให้ดูก่อนนะฮะ ตอนนี้ผมขอสตาร์ทแบบเปิดประตูไว้ก่อนนะฮะ อยากให้ได้ยินด้วยว่า เสียงดังเก็บเสียงแค่ไหนอะไรยังไงนะครับอ่ะ ปุ่ม push start นะครับกุญแจ smart keyless เหยียบเบรกนะครับ กดปุ่ม เครื่องยนต์ติดนะครับ สวยงามดูเลขไมล์กันก่อน เลย
Is being tried along with two colleagues, Valentin Stefanovic.
มาแล้ว ดีนะครับเป็นข่าว ถ้าเป็นเพลงเนี่ยช่องบินเลยนะเสียงดังกระหึ่มแบบนี้ สวยงามนะครับ ดูไมล์กันก่อนนะครับ ไมล์ 64,000 โลนะครับ 64,000 โลเท่านั้นนะครับสำหรับ City 1.5 SV คันนี้นะครับ 419,000 ปิดประตูมาปุ๊บเสียงเงียบสนิทนะครับ เริ่มที่พวงมาลัยกันก่อน ผมให้ดูพวงมาลัยก่อนนะครับ พวงมาลัย multifunction หนังเดิมจากโรงงานพวงมาลัย 3 ก้านแบบนี้นะครับ multifunction ฝั่งซ้ายนะครับ เอาไว้ control เครื่องเสียงนะครับ ส่วนฝั่งขวามาเป็น cruise control นะครับ นี่ฝั่งขวามาเป็น cruise control ให้ และที่สำคัญตัว SV มีเกียร์ paddle shift มาให้ นะครับ change เกียร์กันสนุกสนานเลยนะฮะ มีเกียร์ paddle shift มาให้นะครับ ก็เป็นรถรุ่น top ๆแล้วนะครับ Econ Mode ก็มีมาให้นะครับ ประหยัดพลังงานไป นะครับ ไมล์แค่ 64,000 โลนะครับ มาฝั่งซ้ายกันบ้างนะครับ จอนะครับ จอสัมผัสนะครับ เป็นจอสัมผัสตรงนี้นะครับ กล้องถอยกล้องอะไรมีครบหมดนะครับ ตรงนี้ เป็นจอสัมผัส DVD นะครับ FM AM นะครับบลูทูธกับมือถือได้เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่รับสายวางสายจากตรงนี้ได้ด้วย นี่นะครับ นี่ ออปชันแบบจัดเต็มจริงๆนะฮะ ระบบแอร์นะครับ เป็นระบบแอร์ออโต้นะฮะ แอร์ออโต้ของตรงนี้นะครับ หน้าจอเป็นสัมผัสหมดเลยนะครับผมจะบอกอย่างนี้นะฮะแอร์ตัวนี้นะครับออโต้ก็แล้วนะฮะแล้วก็เป็นสัมผัสหมดเลยนะครับตรงนี้ไม่ได้มีปุ่มแบบขึ้นมาให้เราเห็นนะฮะเป็นออโต้แบบสัมผัสหมดเลยตอนนี้ผมปรับแอร์ให้เบาลงนะฮะถ้าผมกดออโต้นี่แบบเสียงก็หึ่มเลยนะฮะเดี๋ยวฟังเสียงแอร์กันนิดนึงนะครับ ดูมันไล่ระดับนะฮะ ดูมันไล่ระดับมาแล้วครับ พายุเข้านะฮะผมบอกเลยพายุเข้าขออนุญาตลดเสียงนะครับ แอร์เย็นเจี๊ยบนะครับเพลงเพราะนะฮะสำหรับซิตี้นะครับผมชอบมากเลยนะครับเพลงเพราะนะฮะอ่ะเกียร์ออโต้นะครับเดิมๆจากโรงงานนะครับหัวเกียร์มันจะล้าสมัยนิดนึงนะครับสำหรับซิตี้นะครับปี15.16 คันนี้นะครับหัวเกียร์ไม่ค่อยสวยนะสำหรับซิตี้คันนี้นะครับแต่เรื่องสมรรถนะไม่ต้องห่วงนะครับหายห่วงได้เลยนะเกียร์ออโต้นะครับตรงนี้โอเคก็เคลียร์สเปครถประมาณนี้ มีกล้องหน้าติดมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับตรงนี้ มีกล้องหน้ามีกล้องหลังนะครับเคลียร์โอเคคอนโซลสวยเดิมนะครับสวยสะอาดไม่มีรอยฉีกขาด อะไรทั้งสิ้น นะฮะใบสคบนะครับ 419,000 1.5 SV ปี 2015 นะฮะจดทะเบียนปี 2016 นะครับคันนี้นะครับไม่ตรงนะฮะ 640,000 นะครับอ่ะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวพาไปดูต่อในส่วนของห้องเครื่องดีกว่านะครับ ไปนะฮะไปชมกันนะครับเดินไปพร้อมกันเลยนะครับ อ่ะให้ดูอีกรอบนึงนะเบาะหนังสวยสมบูรณ์ทั้งด้านหน้าและด้านหลัง นะครับ ตรงนี้นะครับเคลียร์ไปทีละจุด นะฮะสวยนะครับสวยเลยนะครับ ด้านหลังนะครับสวยสะอาดสวยสมบูรณ์นะครับ เบาะหนังเงาเงาแบบนี้เลยนะครับตรงนี้เคลียร์ไปนะฮะโอเคไปดูกันต่อในส่วนของห้องเครื่องนะครับห้องเครื่องแล้วก็เครื่องยนต์ผมขออนุญาตสตาร์ทเครื่องไว้เลยนะฮะอยากให้ได้ยินเสียงเครื่องด้วยนะครับตรงนี้ อ่ะขออนุญาตไปเปิดฝากระโปรงสักครู่นะครับ โอเคครับมาต่อกันในส่วนของห้องเครื่องนะครับHonda นะครับเครื่องยนต์ iVTEC นะครับ 1.5 ลิตร 4 สูบนะครับสำหรับคันนี้เครื่องยนต์เบนซินได้ E85 ก็ได้นะครับสำหรับคันนี้นะครับมาดูที่ ฝากระโปรงก่อนนะครับ นี่นะครับหัวน็อตของฝากระโปรงนะครับฝากระโปรงเดิมๆสวยงามนะครับสวยงามสติกเกอร์ติดอยู่ครบถ้วนนะครับมอกสติกเกอร์โรงงานนะครับเม็ดอาร์คเห็นกันเป็นหลักๆนะครับซีลเอาเล็บจิกเข้าปกติเลยนะครับนี่นะครับตรงนี้ก็สวยนะฮะเคลียร์ไปฟังเสียงเครื่องกันด้วยนะครับตรงนี้นะฮะ ABS นะครับระบบเบรกนะฮะดิสเบรกล้อหน้าด้านหลังเป็นดัมนะครับคันนี้ นะครับต่อไปนะฮะในส่วนของแก้มนะครับรอยซีลเม็ดอาร์คทางมะพร้าวอยู่ครบถ้วนนะครับ รถสภาพเดิมๆนะครับรถสภาพเดิมๆเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับคันนี้ Honda City นะครับ 1.5 SV ปี 2015 จดทะเบียนปี 2016 คันนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ 419,000 บาท ผ่อนอยู่งวดละประมาณ 8,000 ฟรีดาวน์จัดได้เต็มอัตราศึกเลยนะครับ ก็ติดต่อสอบถามกับผมเข้ามาได้นะฮะพี่ๆท่านไหนที่สนใจนะครับ คันนี้ผมบอกเลยว่าออปชั่นแจ่มนะครับ รถสวยเพลงเพราะนะฮะ ก็ฝากพี่ๆไว้ด้วยนะครับสำหรับคันนี้เนาะ 419,000 บาท Honda City 1.5 SV ตัวท็อปนะฮะปี 15 จดทะเบียนปี 16 นะครับ พี่ๆท่านไหนสนใจติดต่อมาได้เลยนะฮะ 085-536-6287 นะครับผมบิวเพชรยนต์ยินดีให้บริการนะครับเบอร์โทรผม add ไลน์กันมาได้นะฮะ add ไลน์กันเข้ามาสอบถามก่อนได้นะครับว่า เรื่องรายละเอียดต่างๆนะของตัวรถไม่ว่าจะเป็นคันนี้หรือคันอื่นนะครับก็ติดต่อกันเข้ามาสอบถามกันก่อนนะฮะถ้ายังไม่ถูกใจคันนี้ อีกหลายๆคันก็มีนะครับด้านข้างก็เป็นซิตี้เหมือนกันนะครับแต่ตัวนี้ไม่ใช่ SV นะยังไม่ท็อปเท่าคันนี้นะครับผมพามาดูแบบท็อปๆเลยนะครับ 419,000 บาทนะครับฝากไว้ด้วยผ่อนอยู่งวดละ 8,000 สำหรับวันนี้คลิปนี้จากลากันไปเท่านี้นะฮะ สนใจทักมาเลยนะครับสวัสดีครับ